บาตรแตก ไสยศาสตร์มนต์ดำ หากพูดถึงบาตรหรือบาตรพระ เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นเคยกันดีพอสมควร เนื่องจากบาตรคือหนึ่งในอัฐบริขาร ที่เป็นของพระภิกษุและสามเณรใช้ในการบิณฑบาต โดยพระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ว่า บาตรมีอยู่สองชนิดเท่านั้น คือ บาตรดินเผาและบาตรเหล็กรมดำ โดยมีขนาดตั้งแต่7ถึง11 นิ้ว และพระพุทธองค์ทรงห้ามมิให้ภิกษุใช้บาตรที่ทำจากวัสดุที่เป็นของมีค่า เช่น แร่เงิน ทอง ทองเหลือง และทองแดง นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับบาตรแตกหรือบาตรพระแตก ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีอยู่กับชาวพุทธมานานหลายร้อยปี ว่าบาตรเป็นของที่ใช้สำหรับพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่เหมาะที่จะนำมาปรากฏอยู่ในเคหสถานโดยทั่วไป เนื่องจากเป็นของสูง และมีความเชื่อเรื่องบาตรแตกนั้นปรากฏมากในภาคกลางยิ่งกว่าภาคอื่น เนื่องจากพระสงฆ์จะได้รับการอบรมถ่ายทอดจากพระอุปัชฌาย์ให้ดูแลรักษาบาตรของตนให้ดีที่สุด เพราะมีความเชื่อว่าพระสงฆ์หนึ่งรูปจะมีบาตรได้เพียงหนึ่งใบเท่านั้น ในสมัยก่อน บาตรทำจากดินเผาหรือไม้ หากเกิดรูรั่ว พระสงฆ์จะต้องใช้ชันยาเพื่ออุดรูรั่วนั้นและใช้บาตรนั้นต่อไป จนกว่าจะมีญาติโยมนำบาตรใบใหม่มาถวาย ในกรณีที่เกิดการแตกหรือชำรุด พระสงฆ์เท่านั้นที่จะเป็นผู้เก็บรักษาและเก็บบาตรนั้นไว้ภายในวัด อย่าให้ไปตกอยู่ในมือของคนที่ไม่มีศีลธรรมหรือจิตใจไม่ดี และอาจคิดร้ายต่อผู้อื่น เป็นเรื่องที่พระสงฆ์ต้องพึงระวังเป็นอย่างมาก ส่วนสาเหตุที่ต้องมีการเก็บรักษาบาตรให้พ้นจากมือของคนที่จิตใจไม่ดี ไม่มีศีลธรรม เพราะคนจิตใจไม่ดีบางคนอาจนำบาตรไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ควร เพื่อให้เกิดผลในทางอาถรรพ์กับผู้ที่ตนมุ่งร้าย เพราะเพียงแค่นำบาตรนั้นไปทิ้งไว้ตามเลือกสวน ไร่นา หรือนำไปโยนใส่ไว้ในใต้ถุนบ้านของคนที่ตนมุ่งร้าย ก็สามารถทำให้บ้านนั้นเกิดความเดือดร้อน เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง เกิดความแตกแยก และหากผู้ไม่มีศีลธรรมนั้น ลงคาถาอาคมกำกับชิ้นส่วนบาตรแตกได้ อาถรรพ์ที่เกิดขึ้นกับเจ้าของบ้านหลังนั้น ก็จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยทั่วไปหากบาตรแตกสามารถพบได้ด้วยตาเปล่า การจะนำบาตรแตกนั้นออกจากสถานที่จะต้องใช้พระสงฆ์ที่สามารถกำกับคาถาลงอาคมได้มาเป็นผู้ทำพิธีถอนบาตรแตกนั้นให้ออกไป และทำบุญเสริมให้กับเจ้าของบ้านเพื่อเพิ่มความสบายใจ แต่ในกรณีที่ไม่สามารถเห็นบาตรแตกนั้นได้ แต่ทราบจากผู้ที่สามารถสัมผัสทางในได้ ที่เจ้าของบ้านนั้นศรัทธาก็จะต้องทำพิธีถอนเพื่อแก้ไขเช่นเดียวกัน แต่ในบางความเชื่อที่ว่ามีบาตรแตกในบ้านโดยเราไม่สามารถมองเห็นได้ ก็ควรใช้วิจารณญาณว่าได้รับทราบจากผู้ที่เราเชื่อถือได้จริงๆหรือไม่ เนื่องจากบางครั้ง ผู้ทำนายทายทักอาจใช้ความคาดเดาเพียงว่าบ้านนี้ไม่มีความสุข ได้รับความเดือดร้อน พี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกัน จนหาความสุขไม่ได้ จึงนำไปโยงเข้ากับเรื่องบาตรแตก ซึ่งอาจทำให้ผู้ได้รับฟังเกิดความวิตกกังวล ไม่สบายใจ จนหาความสุขไม่ได้เช่นกัน วิธีการแก้ไข ใช้วิธีเดียวกับกรณีที่มองไม่เห็นบาตรแตก แต่หากไม่ได้เชื่อถืออย่างจริงจังมากนัก หากได้รับการทำนายทายทักในเรื่องดังกล่าว อย่างน้อยที่สุด ผู้ที่ถูกทักก็ควรจะทำบุญเข้าวัดเพื่อเสริมสร้างบารมีให้กับตนเอง การแก้ทางวิชาบาตรแตกนั้นทำได้4วิธี 1. ใช้เมล็ดข้าวและดินที่ประกอบพิธีแรกนาขวัญ ปลูกและโปรยรอบบ้าน พร้อมบริกรรมคาถาว่า พุทโธทำให้หลุด ธัมโมทำให้ดับ สังโฆทำให้สูญ เสนียดจันไรจงหายไปด้วย นะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ 2. ใช้ตะปูสังฆวานร หรือตะปูธรรมดา นำไปฝากไว้ในโบสถ์1 พรรษา เน้นวัดกลางที่มีการบวชและลงปฏิโมกข์เป็นประจำ และนำตะปูดอกนั้นไปตอกไว้ที่เสาบ้าน หน้าต่าง ประตู พร้อมบริกรรมคาถาว่า พุทโธทำให้หลุด ธัมโมทำให้ดับ สังโฆทำให้สูญ เสนียดจันไรจงหายไปด้วย นะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ 3. หาบาตรที่แตกที่ทำใส่เรา แล้วห่อด้วยจีวรขาด นำไปทิ้งลงกลางแม่น้ำ กล่าวคำต่อพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พร้อมบริกรรมคาถาว่า พุทโธทำให้หลุด ธัมโมทำให้ดับ สังโฆทำให้สูญ เสนียดจันไรจงหายไปด้วย นะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ 4. วิธีนี้ถือเป็นวิธีที่หนักที่สุด แต่ไม่แนะนำให้ใช้ คือการใช้ประจำเดือนแรกของสาวพรหมจรรย์ นำมาล้างอาถรรพ์บาตรแตกที่ได้ลงอาคมกำกับไว้ บาตรแตกถือเป็นคุณไสยที่มีความเชื่ออยู่กับคนไทยมาช้านาน ไม่ว่าโลกของเราจะก้าวไกลด้วยเทคโนโลยีไปไกลสักแค่ไหน แต่ความเชื่อสิ่งลี้ลับ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านี้ ก็ยังคงอยู่คู่กับสังคมไทยตลอดมา หากคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องเล่า แนวอาถรรพ์ลี้ลับ พิศวง เราคือเพื่อนกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ